สมัยก่อนมันมีเริ่มแต่สามบาทถูกป่ะแล้วก็มีเก้าบาทเออมันจะมาเป็น step เนี่ยนะเออแล้วก็มีสิบห้าบาท มันจะมาเป็น step เคยป่ะเออใครที่เคยกด เอส เอ็ม เอส อ่ะต้องเหมือนผมอ่ะอ่ะถูกป่ะ แล้วท่านมีสิทธิ์สงสัยไหมว่า คือถ้าเป็นในนามวัดเนี่ยแล้วไปทำสาธารณประโยชน์อันนี้ผมเข้าใจผมเข้าใจซื้อไว้เผื่อวันหนึ่งเนี่ยอ่ะสมมติคนเขาบริจาคมาเยอะเออก็ซื้อที่ดินไว้เผื่อจะไปขยายสร้างสถานปฏิบัติธรรมอันนี้พอเข้าใจได้ แต่คำถามคือทำไมต้องไปถือคนอื่นต้องถือ และสิ่งที่ต้องถามคือมูลนิธิบางอย่างมันเปิดตัวแล้วทำไมไม่โอนกลับ ถ้าจะโอนกลับพรุ่งนี้คำถามที่ทุกคนก็ต้องถามอีกแล้วก่อนหน้านี้ทำไมไม่โอนกลับ แล้วโอนกลับผมก็ต้องบอกนะก็ไม่ได้จบนะครับ แค่บอกเลยว่ามันไม่จบกระบวนการกฎหมายเขาไปแล้วไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่เขาจะต้องหาข้อยุติให้ได้ว่าแบบไหนคือสิ่งที่ถูกแบบไหนคือสิ่งที่ทำไม่ได้กฎหมายเขาต้องอธิบายโดยเฉพาะตำรวจ คืออย่างของคุณบีอ่ะแกก็ย้ำว่าแกบริสุทธิ์ใจถูกปะแต่คนก็มีสิทธิ์จะถามว่าทำไมเวลาโปรโมททำไมใจฟ้าอาทรประชานาถไม่ใส่มันให้ครบอ่ะในใบโปรโมทว่าโดยนายเสกสรร ถูกปะ แล้วก็เป็นหน้าหลวงพ่อคนเวลาบริจาคเขาก็มีสิทธิ์จะคิดว่าอ๋อบริจาคให้วัด เอาแต่มันไหลเข้าบัญชีส่วนตัว ทำไมไม่เอาบัญชีวัดตั้งแต่ต้นแต่อย่างที่คุณบีเขาบอกแหละบางทีหลวงพ่ออาจจะบริหารเงินได้มาได้ดีกว่า อ่ะอันนั้นก็ไปอธิบายกับกับตำรวจแล้วกันถูกไหมฮะเออแต่มันไม่ใช่เฉพาะแค่คุณบีไงล่าสุดเนี่ยก็มีวัด ที่ทางภาคใต้หลายท่านน่าจะทราบแล้วแล้วก็มีชื่อบัญชีหรือไม่ของคนใกล้ตัวของคุณบีอีก แต่บัญชีนี้ปิดแล้วนะผมเช็คกลับไปเนี่ยเช็คกลับไปก็คือบัญชีนี้ปิดแล้ว และถามวัดบอกว่าเขาปิดตอนไหนบอกปิดตอนที่เกิดข่าวเรื่องบี คือมันก็มีสิทธิ์ที่ เรามีสิทธิ์จะสงสัยหรือตั้งคำถามว่าเอ้า ทำไมวัดทางภาคใต้ก็ใช้ลักษณะแบบนี้หรือไม่บอกว่าทำบุญให้กับหลวงพ่อรูปนี้แล้วก็จบในใบโปรโมทแต่พอกดโอนเอ้า ทำบุญให้กับหลวงพ่อรูปนี้เอ้าแล้วมันมีชื่อคนห้อยอีกว่ะ แล้วล่าสุดก็เพิ่งปิดไปนี่ผมให้น้องนักข่าวตามไปที่วัดเลยนะบอกว่าบัญชีนี้ปิดหรือยัง เพิ่งปิดไปตอนที่เกิดกระแสเรื่องคุณบี ก็ ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ แล้ววัดทางภาคใต้ เขา เขามีความประสงค์จะใช้ทุนทรัพย์อะไรอีกเพราะเราไปหาวิยาที่ทางภาคใต้เขาก็บอกบัญชีวัดก็มีเยอะแล้ว มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าเอ๊ะวันนี้นอกจากคุณบีแล้วคนรอบข้างคุณบีเนี่ยผมเชื่อว่า ก็ดีนะเวลาเกิดเรื่องเพื่อให้โอกาสคนรอบข้างคุณบีได้ออกมาอธิบายกับสังคมด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้ครับรับรองผมบริสุทธิ์ใจผมกางบัญชีให้ดูได้เลยนะวัดได้เท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวตำรวจเขาก็จะได้เช็คด้วยถูกป่ะว่าจริงหรือเปล่า เจ็ดพัน กว่าท่านตีสองครึ่งผมไม่ได้บอกใครผิดนะแค่เป็นการตั้งข้อสังเกตแล้วก็ไม่ไปกล่าวร่วงไปว่าใครด้วยแค่กำลังบอกว่าอย่างพวกเราทำข่าวเราตรวจสอบไปถึงตรงไหนแล้วเราก็เอามาเทียบกันว่าเอาทำไมเคส บัญชีบริจาคไม่ใส่ชื่อบุคคลตั้งแต่ตอนต้นอ้าวพอไปวัดแห่งหนึ่งที่ภาคใต้อ้าวมันก็มีชื่อบัญชีเพื่อหลวงพ่อแต่ก็ไม่ใส่ชื่อบุคคลอีกเหมือนกับคล้ายๆกับเคสที่เกิดขึ้นวัดพระบาทน้ำพุ ก็เดี๋ยวรอฟังคนใกล้ตัวของคุณบีออกมาชี้แจงบ้าง คือตอนนี้กลายว่าเป้าเนี่ยเป็นเรื่องตรวจสอบหลวงพ่อ ถูกป่ะซึ่งผมว่าอ่ะก็ถูกต้องเพราะมุมหนึ่งพอมันเกิดคำถามหลวงพ่อถ้าท่านเคลียร์จบนี่ผมว่าสบายใจถูกป่ะวัดก็สบายใจบีก็สบายใจคนรอบตัวบีก็สบายใจถ้าเคลียร์ได้ถูกไหมคำว่าเคลียร์คืออธิบายได้โดยที่ตำรวจเขาจะเป็นคนถามและตำรวจเขาเชื่อหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนี่ผมยังไม่ได้ on air ด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าผมจะ on air ให้ดูเรื่องกรณีทำยังไง แล้วรู้ว่าเฮ้ย คุณน่ะ ที่บ้านมีอะไร ตั้งตรงนี้ใช่ไหมอ่าอยู่แบบนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เนี่ยว่าจริงเขาไม่ควรจะบอกก่อนเนี่ยนะไอ้ผมก็แบบแหมบางทีคุยแล้วท่านก็ปั่นเนี่ยนะเออ บ้าน บ้านมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรง อ่าตรงทางซ้ายใช่ไหมแป๊บนะแป๊บนะ เอ้ยทำไมเอาพระสังกัจจายไปตั้งอยู่มุมนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ๊ะ เอาพระพิฆเนศ ตั้งอยู่ตรงบันไดเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องย้าย แล้วคนไปเจอพวกนี้จะไงหูยรู้ได้ยังไงวะอ่าเดี๋ยวทำให้ดู รอแป๊บ เดี๋ยวทำให้ดู อ้าว สมมติเป็นคุณผู้ชมนะเดินมาหาอย่างเงี้ยอ้าวว่ายังไง เฮ้ยในกระเป๋ามีแบงค์พันเหรอ เลข หนึ่งเจ็ดห้าหกสามสี่สมมติหนึ่งเจ็ดห้าหกสามสี่ใช่ไหม ไหนลองเปิดกระเป๋าดูดิมีจริงป่ะที่ผมกำลังบอก ท่านก็ต้องไงฮะหยิบขึ้นมาดู เฮ้ยรู้ได้ยังไงวะแบงค์พันอยู่ในกระเป๋าผม อุ้ยศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ได้ทำเองนะเออมีคนทำให้ดูมีคนทำให้ดู ใจเย็นๆใจเย็นๆ นี่บางคนบอกอะไรนะบางคนไปแซวคุณปลายก็เออบอกว่า <laughs> หลวงพ่อมาปลายเบาเลยช่วงนี้ <laughs> ไม่เบานะเออแล้วนี่ออกโรงพยาบาลด้วยกันทั้งคู่เลยนะทั้งคุณปลายใช่ป่ะทั้งคุณบีเออก็ยังไม่ออกมาชี้แจง แต่ย้ำนะเขาไม่ได้ผิดอะไรนะนี่ผมก็เล่าให้ฟังว่าเออมันก็มีคำถามแหละที่ถึงคุณบีอ่ะแล้วคุณบีก่อนหน้านี้อ่ะแกก็เป็นคนสอนธรรมะถูกป่ะเออแกพยายามสอนธรรมะเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการรักษาศีลปฏิบัติธรรมเพราะนั้นวันนี้ผมว่าดีเลยบีจะได้เอาธรรมะที่เคยสอนชาวบ้านมาตอบคำถามที่ชาวบ้านสงสัยถูกป่ะเออจะได้เคลียร์ตัวเองไงนึกออกใช่ไหมคนรอบข้างบีก็เหมือนกันก็เห็นไปทำบุญด้วยกันไปทัวร์บุญด้วยกันอ่ะตอนนี้พอมันเกิดคำถามก็ต้องใช้สติเพราะเคยสอนให้คนมีสติถูกป่ะเคยสอนให้คนมีศีลธรรมอ่ะคราวนี้ก็เอาสติแล้วมาตอบคำถาม สอนยังไงต้องใช้ให้ได้อย่างนั้น ถูกไหมอันนี้พูดแบบแฟร์ๆเลยนะเออ คือ นี่ถ้าถามผมนะคือจะมีคนถามบอกแล้วตอนนี้ทำบุญทำบุญกับวัดไหนดีเนี่ยอย่าเพิ่งเสียศรัทธาผมบอกพระดีๆยังมีอีกเยอะคุณผู้ชมฮะ ยังมีอีกเยอะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูเขาเรียกกันนะ แต่อย่างว่าแหละบางทีเห็นไหม พวกเจ้าคุณทั้งหลายเพราะเราไม่ได้ไปเห็นเขายี่สิบสี่ชั่วโมงไงผมถึงบอกว่าบางทีท่านไม่ได้ไปเห็นใครแบบยี่สิบชั่วโมงท่านจะไปรู้ได้ไงว่าเขาดีหรือไม่ดี บางครั้งเราได้ยินเขาเล่าว่าเขาบอกว่า แล้วพอวันหนึ่งพอมารู้ความจริงมันก็จะเกิดความรู้สึกเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นผิดหวังแต่ผมก็ยังมั่นใจนะยังมีพระดีๆ อีกเยอะ ที่ไม่ได้ยึดติดเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง อืมบางคนบอกทำให้โรงพยาบาล คือคุณผู้ชมก็เห็นใช่ป่ะว่าคือตอนนี้คนเริ่มแบบเอ๊ะเวลาจะเริ่มบริจาคก็จะเริ่มนั่งนึกแล้วเอ๊ะ เอ๊ะกดโอนดีไหมวะเนี่ยหรือหรือหรือรอสักแป๊บหนึ่งเออ อย่างถ้าผมเนี่ยสมมติผมบริจาคนะผมจะตามงานผมด้วยนะเช่นสมมติอ่ะบางที่เนี่ยบางวัดเนี่ยเขามาขอผมเนี้ยผมก็อ่ะผมช่วยเท่าที่ผมมีแรงช่วยเนี่ยผมก็จะตามว่าเอ๊ะได้ทำจริงหรือเปล่าเอ๊ะไปถึงไหนแล้วอ่ะถูกไหมอืม อย่างมีบางที่เงี้ยอ่ะอ่ะผมก็เคยนะไม่ใช่ว่าไม่ไม่เคยทำบุญนะเนาะคือบางทีผมก็เห็นบางทีเขาเรียกอะไรนะทำถนนน่ะเพื่อจะไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุก็จะมีบางวัดที่ผมเคยอ่าเขาเรียกนะเคยไปเหมือนกับไปกราบไปไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็เห็นว่าเออคนแก่ขึ้นไปก็ขึ้นไม่ได้เพราะ ถนนมันไม่มีเออเวลาฝนตกเนี่ยใครจะขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปอะไรที่อยู่บนเขาก็ขึ้นไปไม่ได้อะอย่างเงี้ย ผมก็ทำทำเสร็จผมก็มาเช็คงานผมด้วยนะว่าอ้าวทำเสร็จเอ้ยเขาสร้างเปล่าวะอ๋อเอาเขาสร้างเอาสร้างเสร็จโอเคก็ก็ถือว่าอย่างเงี้ย ไม่รู้ดิแต่ทุกคนก็ไม่ได้เช็คอย่างนี้ใช่ป่ะ เรื่องอะไรนะ ทำไมทนายเกิดผลถอนตัว <laughs> เป็นท่านท่านอยู่ไหมเอางี้ไม่ต้องถามผมว่าง่ายๆเลย เป็นท่านท่านอยู่ไหม คือผมผมคาดนะก็อย่างที่พี่เกิดผลบอกคือถ้าถามแล้วมันยังไม่ได้คำตอบหรือตอนนี้วัดก็ยังไม่ได้ตั้งทนายเกิดผลเป็นทนายนะครับผู้ชมฮะเหมือนกับว่าเขาขอมาเป็นจิตอาสาเพราะนั้นจิตอาสาเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าบางเรื่องเขาต้องการคำตอบแล้ว เหมือนกับแกยังไม่ได้คำตอบอะ เอาเป็นผมอะไม่ต้องกับเป็นพี่เกิดผลผมก็ไม่ทำนึกออกไหม ขืนไปทำแล้วถามอะไรก็ อธิบายไม่หมด อ้าวพอวันรุ่งขึ้นอ้าวตายมีอีกประเด็นหนึ่งเหรอวะเนี่ยอ้าวพอวันรุ่งขึ้นอ้าวตายมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วเหรอวะเนี่ยอ้าวทำไมไม่บอกให้มันครบวะนึกออกไหม คือถ้าบอกครบก็เข้าใจได้ แล้วเอาจริงเนี่ยอย่างเรื่องที่ดินเนี่ยคือสื่อไปเจอเอง ก็อย่างที่บอกตอนนี้เพจต่างๆที่นำเสนอเนี่ยอ่ะผมว่าจริงใครจะไปว่าเพจอะไรยังไงก็ตามแต่ผมว่ามันก็มีประโยชน์นะสิ่งที่เพจกำลังนำเสนอเนี่ยเพจอะไรนะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวบางคนบอกแหมไปมีอคติกับคนนั้นคนนี้บางเพจแล้วกันไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะผมว่าเขาก็มีประโยชน์อะในการนำเรื่องราวออกมาตีแผ่ แล้วถ้าไม่ใช่ก็แค่ตอบอะถูกไหม อ่ะสมมติทำไมคุณมีรถเยอะเอ๊ะรถคุณเงินมาจากไหนอันนี้เงินสดจริงป่ะ ก็นั่งแถลงเลยให้มันจบถูกป่ะถ้าสมมติว่าเดี๋ยวสื่อนั้นสื่อนี้มาถามทีละไมสองไมก็นั่งแถลงเอาเอกสารมากางนี่ครับรถคันนี้ครับอ่ามันเป็นเงินนะครับอ่ามันเป็นเงินสดครับแต่เงินสดนี้ผมได้มาจากอ่าแบบนี้นะอ่าแล้วแบบนี้มีตัวตนจริงไหมอ่า แต่มันจะยากตรงไหนรู้ป่ะยกตัวอย่างสมมุติรถอันนี้ไม่ได้เทียบใครนะสมมติรถคันนี้ซื้อด้วยเงินสด แล้วเงินสดตัวนี้เมื่อตำรวจไปถามต่อ เงินสดตัวนี้ได้มาจากธุรกิจอะไร ถ้าบอกว่าอ๋อ มีคนเขาให้มาเนื่องจาก